ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Nino Kuni Cross World นะครับผม วันนี้ก็ ถึงด่านบอสเยติแล้วนะครับผม เราก็จะมาลองผ่านให้ดูนะครับผม ก็สำหรับ trick เล็กๆที่ผมใช้ก็จะเป็น ต้องเก็บ ulti ธาตุไม้มาให้ได้นะครับผม อันดับแรกนะ เก็บ ulti ธาตุไม้มาให้ได้ก่อนเลย แล้วก็เข้าไปลุยครับผม มาถึงก็โยน ulti ไปก่อนเลยครับ แล้วก็จะได้รีบเก็บใหม่นะ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็ใช้เป็นตัวธาตุไม้สองตัวครับผม เพราะว่าธาตุไม้มันตีธาตุไฟแรงใช่ไหม ก็ใช้เป็นโอโบโลโอโลโบลอสครับผม skill นะครับผมพยายามหลบพวกที่มันเป็น เอ โอ อี ให้ได้ทั้งหมดนะครับผม
ได้
แต่ว่าพวกไอ
ได้ครับได้ได้พี่
ไอ skill ตีปกติเนี่ย
แต่งตัวอยู่โทษครับ
ช่างมัน แต่ว่าพวก เอ โอ อี อย่างเงี้ยจริงๆควรต้องหลบให้ได้นะ เนี่ยพวกเนี้ย ต้องหลบให้ได้ ก็รอสักครู่ครับผม เดี๋ยวอาจจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะ บอสตัวนี้ เพราะว่าค่อนข้าง โหดพอสมควรครับผมสำหรับบอสเยติ นะฮะ พวกทุบธรรมดาพวกนี้ผมผมไม่ค่อยซีเรียส แต่ว่าหลบ พวกแบบว่า skill เอ โอ อี อย่างเงี้ยครับผม มันจะค่อนข้าง รุนแรงพอสมควร จริงๆเปลี่ยนยาเป็นไซส์ใหญ่ก็โอเคนะครับ ยาใหญ่มันจะ ทำให้ฟื้น เอช พี เยอะกว่า โยน ulti ธาตุน้ำไปครับผม ulti มีก็โยนไปครับผม มันก็ boost damage ได้พอสมควร ลองดู เหลือครึ่งเดียวแล้ว เหลือห้าแสนละ เนี่ยครับ ไอ้พวกทุบๆอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปหลบก็ได้หลบแค่พวก ปลาหิมะอะไรพวกนี้มันจะ ค่อนข้างมีผลเนี่ย พวกกระโดดอะไรพวกนี้หลบๆไปก่อน ให้มาเจนเราช่วยตีไป อ่ะ ทุบมาสี่หมื่นครับผม โอเค เควียงหิมะหลบ เพราะถ้าเราไม่หลบเควียงหิมะเราจะโดนในตัวหิมะกัดนะครับผม อันนี้ก็โดนไปดอกหนึ่งโอเคไม่ยังยังไหวอยู่เนี่ยเห็นป่ะ เราจะโดนขึ้นสถานะเป็นรูปน้ำแข็งก็คือโดนแบบว่าหิมะกัด ซึ่งจริงๆถือว่าเจ็บพอสมควรนะในการ ลดเลือดนะครับผม โอ้ยหลบไม่ทันพลาด สองวิหนึ่งวิหลบ โอเค โดดทัน จริงๆนี่ถือว่าพลาดเยอะเยอะมากนะครับ ต้องบอสตัวนี้ต้องฆ่าให้ได้ก่อนที่มันจะบ้าคลั่งนะ ต้องรีบเก็บ ulti ธาตุไม้รอบสองให้ทันนะครับ มันจะได้ ผ่านตอนแรกผม เหลือเลือดประมาณบอสเหลือเหลือเลือดประมาณหกหมื่นมั้ง รอบเมื่อกี้ที่จะฆ่าได้ แล้วทีนี้ก็เลยแบบ เออรอบเมื่อกี้มันเกือบผ่านแล้วรอบนี้ก็คงจะผ่านแหละ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด นะครับ หลบพวกแบบว่า skill ที่มันปาออกมา พวก skill กระโดด skill อะไรพวกนี้ก็หลบ หลบไปให้ได้ครับผม ส่วนพวกต่อยธรรมดาพวกเนี้ยปล่อยไหมเพราะว่ามัน สองหมื่น กว่า สี่หมื่น กว่า แต่ว่าพลังป้องกันเราก็ต้องเยอะนิดนึงนะ แบบเห็นป่ะพลังผมรวมโดยรวมมันสี่แสนเห็นป่ะ อืม เพราะงั้นแบบพลังป้องกันมันก็จำเป็นนะครับผม ไม่งั้นมันก็โดนพวกแบบพวกทุบพวกตบหนักเหมือนกัน นี่ก็พยายามเก็บ ulti รอบสองให้ได้ครับผม แล้วก็หาจังหวะใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวต้องรอบอสกระโดดอีกทีก่อน โอเค บอสเครื่องหิมะแล้ว ยก ulti ปุ๊บ เหลือสี่หมื่นครับ สาม สอง ห้า ห้าหมื่น เอ้ย พลาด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  ใจร้อนไปหน่อย โอเค เหลือหกหมื่น ไหวอยู่ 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 สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับผม เคลียร์บอสสตอมเยติได้แล้วนะ ก็อย่างที่บอกครับผม วิธีสำหรับ trick ที่ผมใช้ก็คือเก็บ ulti ครับผมให้ได้ก่อนเข้าบอสนะครับผม แล้วก็เอ่อพลังป้องกันก็ต้องเยอะพอสมควรนะครับผม จริงๆพลังสี่แสนนี่ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่ามีพลังป้องกันเยอะ แล้วก็ดาบผมเป็นธาตุไม้นะครับผม ให้ดูก่อน ดาบธาตุไม้เป็นหกดาวนะครับผม แต่ว่ายังไม่ได้อัพอันนี้เพิ่มแล้วก็เป็นขั้นสี่ด้วย พลังโจมตีก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน โจมตีธาตุไม้เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับผม แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็ใช้เป็นเนี่ยครับผม ธาตุไม้สองตัวมันจะช่วยโจมตีธาตุน้ำแรงขึ้น ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้ายังไงใครติดตรงไหนก็ลองคอมเมนต์สอบถามได้นะครับผม ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ